Fangstation.com Sangcom online con con
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมไซอาเตอร์นะครับ แอดมินของเว็บไซต์ฝาง station.com วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ การสมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ฝาง station.com แล้วก็การตั้งแล้วก็ตอบกระทู้นะครับ ใน หน้ากระดานสนทนาของเว็บไซต์เรานะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับกติกาการ รับรางวัลนะครับสำหรับท่านที่อยากร่วมสนุกกับทางเว็บไซต์ฝางสเตชันนะครับเพียงแค่ท่านสมัครเข้าเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ฝางสเตชันนะฮะแล้วก็มาตั้งกระทู้ในกระดานสนทนานะครับในหน้านี้นะครับกระดานสนทนานะฮะเปิดมาหน้าแรกจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ ไปที่หน้ากระดานสนทนานะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเสื้อฟรีนะครับเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้คือเป็นแบบตัวอย่างเฉยๆนะครับที่ผมสั่งทางร้านทำนะครับ ก็ เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ สีเหลืองไพรนะครับแบบนี้เป็นแบบที่ร้านส่งมาให้ผมนะครับ ครับสำหรับท่านที่อยากได้เสื้อนะครับก็ร่วมสนุกกับทางเว็บไซต์ฝางสเตชันได้นะครับเพียงแค่คลิกที่กระดานสนทนานะครับเมื่อท่านสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับคลิกแล้วแล้วก็มาตั้ง กระทู้นะครับ ในหัวข้อต่อไปนี้นะครับก็คือกระทู้หน้าอำเภอนะครับ กระทู้ดอยอ่างขางนะครับกระทู้บ้านหนองยาวนะครับ กระทู้หนองสามแจงนะครับ กระทู้บ่อน้ำมันนะครับและสุดท้ายนะฮะกระทู้บ้านท่าตอนนะครับถ้าตั้งในหมวดอื่น จะไม่มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อนะครับก็คือ6กระทู้นี้เท่านั้นนะครับหน้าอำเภอ ดอยอ่างขางบ้านหนองยาวหนองสามแจงบ่อน้ำมัน และบ้านท่าตอนนะครับ ก็จะมีสิทธิ์รับเสื้อนะฮะ ก็คือนะครับเราจะตัดสินจากคนที่ตั้งกระทู้มากที่สุดนะครับแล้วก็คนที่ตอบกระทู้มากที่สุดคนที่ตอบกระทู้ก็คือคนที่ไปคอมเมนต์นะฮะ สมมติมีคนตั้งกระทู้แล้วแล้วก็ไปคอมเมนต์อย่างเดียวนะครับนั่นคือคนที่ตอบกระทู้นะฮะตอบกระทู้มากที่สุดตั้งกระทู้มากที่สุดก็จะมีสิทธิ์รับเสื้อนะฮะแต่ละหมวดเนี่ยก็จะมี2รางวัลไปเลยนะครับเป็นเสื้อ2สีนะครับ6หมวดก็2รางวัลนะครับรวมทั้งหมดก็จะเป็น12รางวัลนะครับก็สำหรับท่านที่อยากร่วมสนุกกับทางเว็บไซต์ฝางสเตชันนะครับก็สามารถร่วมสนุกได้นะครับ ครับสำหรับการสมัครเว็บไซต์ฝางสเตชันนะครับ เราก็จะเลื่อนเมาส์ลงมาที่ระบบสมาชิกนะครับแล้วก็คลิกที่ ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะครับ ก็คือกรอกชื่อผู้ใช้หรือ username นะฮะที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ อีเมลนะครับสำหรับการส่งรหัสผ่านหรือ password นะครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะเปลี่ยน password ได้ในภายหลังนะครับ เมื่อระบุ ชื่อผู้ใช้นะฮะแล้วก็อีเมลของท่านที่ทางเราจะติดต่อไปนะครับ แล้วก็คลิกที่ต่อไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ ส่ง password หรือว่ารหัสผ่านนะครับไปที่อีเมลของท่านนะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถที่จะเป็นสมาชิกของฝาง สเตชั่นได้แล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นวิธีที่ง่ายมากนะฮะ ถ้าท่านเล่น Facebook อยู่แล้ว หรือว่าท่านมีบัญชีของ Google นะฮะ เข้าสู่ระบบนะครับ เลื่อนมาที่ระบบสมาชิกเหมือนกัน แล้วก็ไปที่เข้าสู่ระบบนะครับ เราก็คลิกเนี่ยครับ Login with Facebook นะครับ หรือว่าถ้ามี Gmail ก็ Login with Gmail นะฮะ หรือว่า Gmail หรือว่าบัญชีของ Google นั่นเองนะครับ สมมุติถ้าเรามีบัญชี Facebook หรือว่าบัญชีของ Google อยู่แล้วนะครับ ให้คลิกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าจะใช้ บัญชีของ Google Login ก็คลิกที่ตัว G นะครับ หรือว่าถ้าจะใช้บัญชีของ Facebook Login ก็คลิกที่ Facebook นะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็คลิกที่ตกลงนะครับ เพียงเท่านี้นะฮะ เราก็จะสามารถเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ฝาง สเตชันได้แล้วนะครับ ครับ เมื่อท่านเป็นสมาชิกแล้วนะครับ ก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ เราก็จะสามารถ ตั้งหรือตอบกระทู้ได้นะครับ การตั้งกระทู้ง่ายมากนะครับ มาที่กระดานสนทนานะครับ เลือกหมวดหมู่ที่ท่านต้องการจะตั้งกระทู้นะครับ ผมเลือกกระทู้หน้าอำเภอนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นชื่อหัวข้อกระทู้นะครับ หัวข้อกระทู้แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นข้อความนะครับ ถ้าอยากจะใส่รูปนะครับ เราอยากจะใส่รูปนะครับ สมมุติ เราอยากใส่รูปนี้แล้วกัน คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่รูปแล้วก็ Copy Image Location หรือว่า Copy Image URL นะครับ ของผมใช้ Firefox ก็จะเป็น Copy Image Location นะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็จะบอกว่า Copy ที่อยู่ของรูปภาพหรืออะไรทำนองนี้นะครับ พอ Copy เสร็จนะครับ เราต้องการจะใส่รูปที่หัวข้อที่เราต้องการจะตั้งกระทู้นะครับ เราก็วางรูปที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ จะใส่คำอธิบายของรูปหรือไม่ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกนะครับผมพิมพ์ว่าตัวอย่างกระทู้นะครับ หัวข้อ ตัวอย่างกระทู้นะครับ หรือว่าอยากจะใส่วิดีโออยากจะใส่วิดีโอนะครับ
สวัสดีครับ ผมไซอาเตอร์
ก็เอาวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ สมมุติอยากจะใส่วิดีโอนะฮะเช่นวิดีโอจาก YouTube นะครับ ก็มาคลิกที่แชร์ ภาษาไทยจะเขียนบอกว่าแบ่งปันนะครับ แล้ว Copy ลิงก์นี้นะฮะ Copy ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็นำไปวางในกระทู้ที่เราต้องการอยากจะตั้งนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการส่งนะครับ นี่นะครับ รูปที่เรา Copy มานะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ กระทู้หัวข้อกระทู้ล่าสุดในหน้าแรกนะฮะ ก็จะโชว์นะครับ ตัวอย่างกระทู้นะครับ เมื่อเราต้องการที่จะตอบกระทู้นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตอบกระทู้นะครับ ครับเสร็จแล้วข้อความของเราก็จะขึ้นนะครับ บนนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีการตั้งแล้วก็ตอบกระทู้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะนำไปใช้กันนะครับสำหรับวันนี้ผมไซอาเตอร์ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ